ตื่นเช้ามามาทานอาหารกันจ้า ที่ชั้นหนึ่งโรงแรมมอนเต้นะจ๊ะ วันนี้เรามาทานอาหารที่โรงแรมจะเพราะว่าเราใช้บริการโรงแรมมอนเต้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมอาหารเช้ามาดูบรรยากาศห้องอาหารเลิศหรูมากจ้ะเพื่อนๆกินให้จุกินให้อิ่มเลยค่ะบุฟเฟ่ทั้งนั้นเลยจ้าเขาบอกว่าอร่อยมากนะคะเรามาดูกันว่ามีรายการอาหารอะไรบ้างไข่ดาวจ้าอันนี้ถาดไข่ดาวนะคะหม้อไข่ดาวอันนี้อะไรบ้างขอดูก่อนว้าวแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอกจ้ามาดูตรงนี้มาดูตรงนี้บ้างอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็นอาหารพวกผัดนะคะพวกผักจะกินให้หมดเลยขอบอกอันนี้เป็นอะไรขอดูก่อนโอ้โหน้ำพริกอ่องผักอร่อยแน่ๆเลยอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรต้มจืดเออต้มจืดต้มจืดข้าวต้มแล้วก็เครื่องปรุงนานาชนิดนะคะมาฝั่งนี้บ้างอันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มนมน้ำเปล่านะคะแล้วเป็นลูกชุบแล้วก็พวกกาแฟค่ะมาตรงนี้ต่อสิเครื่องปิ้งขนมปังแม่แล้วก็จะเป็นซาลาเปาเรียบร้อยและอร่อยจ้ะขออนุญาตไปทานก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า